สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องแมมแมมเองค่ะ และวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะคะ ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะคะ เกมนี้เราอยู่กันในแบบที่ชื่อว่าหอคอยผีอะไรเนี่ยแหละทุกคนแล้วก็จำไม่ได้ จะเป็นไงไปเลยกันเลยค่ะ โอเค เราเลือกอันไหนเอาอันนี้ละกัน สีฟ้าสดใส ไม่ต้องกด shift lock ก็ได้นะ เอ๊ะ ล็อกกำลังจะพูดล็อก shift นี่พูดไปแล้วเห็นไหม เก่ง เอ๊ะ นี่รอบแรกเราก็จะตกแล้ว เอ้าเก่งเนาะ แวะแคะขี้ตา วอลเลนวอลเลน เอ้ยเหมือนห้องนอนเด็กเลยเพลงแบบนี้ โอ้ตอนที่เราแอบมาเล่นก่อนแล้วยังไม่ถ่ายคลิปแบบนั่นแหละแล้วก็ตกตรงนั้นละเมื่อกี้แหละ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอ่ะ อันนี้ไม่ต้องกดก็ได้ เอ๊ะ ฉันกลัวตก มันเป็นแก้ววงกลมใสๆอยู่ เออเออเออ อย่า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 ฉันจะไม่ตกฉันจะไม่ตก กด shift lock เหอะ กำลังจะพูดล็อก shift อีกแล้วเอ็นไหม หมดกันชีวิตเกย์ของกู ฮ่าฮ่า หน้าเกย์นี่เหมือนช่าง มึงอะเกย์ ใครดูคลิปนี้เป็นเกย์ทุกคนค่ะเราเล่นเราเล่น คลิปนี้เน้น ไม่รู้สิ สาระปะ ไม่สาระก่อน วีดาว มาแล้ว มาฉันกลัวไอ้เหลี่ยม เพราะว่าโลกมันเหลี่ยมโอ้ไม่ โอ้ชิบหายละ เก่งไม่เก่ง นี่บอกไม่เก่งก็คือไม่เก่งครับนั่นนอนเออ ไอเวน ถ้าตกตอนนี้นี่คือจบเลยนะ ทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอ็นหลังมา เออ ตกนี่คือแบบ เออ เย้ ก็จะมาได้นะทุกคน ก็ปาไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว ไม่ถึงชั่วโมงหรอกฉันว่า เออ ไอเวร
ไปไป แปรงฟัน
โอ้ยนอ ทำไมดวงร้ายจัง ไอ้โชคร้ายจัง โชคชะตามันเป็นอะไรกับ โอ้ อยากใช้ปากกาเล่นนะ เออ ดึงหนึ่งอยู่หันแล้วไม่ต้องขึ้นมาหรอก ด่าตัวเอง ไม่ ตอนนั้นเราตกอยู่ตรงนั้นน่ะ ไหนวะ ไอ้เวร ตอนแรกตกมาอยู่ตรงนี้แหละ แต่ตอนมาตกอยู่นู่น ไม่ใช่ว่าตกจังเลย ยัง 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 แต่รอบที่แล้วก็ตกไปแล้วอะ ตก ไอ้เวร ไม่กล้า ยาพลังอัศวิน ไม่ใช่ละ Skibidi ดาบ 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 เยอะๆ เดี๋ยวผู้หญิงมันติด Skibidi ได้ด้วยเหรอ ติดได้สิ ถ้ามึงเคยดู เออว่ะ ตื้อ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  ไม่ละมึง ไอ้เวร เออ อ๋อ กดไม่โดนตกกระโดด อะ นี่แหละค่ะ นี่ตกตรงนี้เลย ตอนนั้นน่ะ นี่ ตกตรงนั้นน่ะ เห็นไหม ไอ้ชมพูชมพูอะ เออ นั่นแหละ ไอ้เวร แสดงว่ามาตรงนี้ <laughs> Music Pack ล้อเล่น ฉันจะผ่านอันนี้ไปได้ ถ้าฉันไม่ผ่านแล้วก็ เอ๊ะ บ่ได้หรอก ทรงผม แต่ที่จริงมันก็ไม่น่าได้นะ ฉันว่า ลิง ขึ้นยากเย็นจริงๆ กดชิปตรงนี้แหละดีสุดละ เกือบเฉียด เฉียดอะไร เออ เนี่ย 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 มึงดูเลือดกูก่อน อ้า ฉั ต้องไปตัดต่อใน CapCut เอ้ยไอ KitKat เอ้ยไม่ใช่ KitKat CapCut เออ ต้องไปตัดต่อวิดีโอใน CapCut เอง oh my god เรื่องเยอะมากท่วมหัวเลยตอนเนี้ยไม่ใช่พี่ลิต้าหลุยส์วิตตอง ขอข้ามไปขึ้นตอนนั้นเลยนะ ตึงกะฉันตกมาร่างสุดเลยแก อ่ะ จบคลิปเถอะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายอู้สาระดึงเต็มเต็มๆมั้ง